สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญมิ่งมหามงคล หก รอบในหลวงรัชกาลที่ เก้า เหรียญนี้จัดสร้างโดยมูลนิธิพลเอกเปรม จัดสร้างเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระศรีนครินทร์ พระบรมราชชนนี และพระสมเด็จอนันทมหิดล ตลอดจนเป็นการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หก รอบในหลวงรัชกาลที่ เก้า เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่มีพิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่ ปลุกเสกถึงสองครั้ง ครั้งแรกพระสังฆราชวัดบวร ท่านได้อธิษฐานจิตที่วัดบวร หลังจากนั้นมีการปลุกเสกต่ออีกที ที่วัดพระแก้ว มีพระเกจิคณาจารย์ที่เป็นที่รู้จักกันดีในยุคนั้น อีกหลายรูปเข้าร่วมในพิธีมหามังคลาภิเษก ต้องถือว่าเป็นเหรียญดีพิธีดีพิธีใหญ่ น่าใช้น่าสะสมอีกหนึ่งเหรียญเลยนะครับ สำหรับนักสะสมนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่แนะนำเลยนะครับ ก่อนเราจะไปรับชมเหรียญนี้กันนะครับ ต้องฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ เรามารับชมกันเลยนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ เป็นลักษณะเหรียญอาร์มนะครับ เป็นเหรียญเนื้อนิกเกิลนะครับ อันดับแรกนะครับ เบสิกเหรียญธรรมชาติของการดูเหรียญเลยนะครับ ให้สังเกตนะครับ เหรียญจะไม่บวมไม่เบลอนะครับ มีความคมชัดนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ เรามาดูอันดับแรกนะครับ มาดูที่รูเจาะเหรียญนะครับ นี่นะครับ รูเจาะเรียบร้อยนะครับ เป็นรูเจาะที่มีความเรียบร้อยนะครับ เจาะลึกลงไปเลย ค่อนข้างเรียบร้อย ต่อมานะครับ มาดูที่สังเกตที่กระหนกกันนะครับ กระหนกนะครับจะเป็นมิตินะครับ มีความคมชัดนะครับ ไม่ล้มไม่เบลอนะครับ เป็นสันคมชัดเลยนะครับ ลายกระหนก ต่อมานะครับ ขอบเหรียญนะครับ ตั้งเป็นสันนะครับ ไม่ล้มนะครับ นี่นะครับ ตั้งเป็นสันเลย ผิวเหรียญมีลักษณะเรียบตึงนะครับ ไม่มีกากนะครับ มีเส้นรัศมีแรงปั๊มแรงกระแทกนะครับ ที่ผิวเหรียญนะครับ สังเกตดีๆ นี่นะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ต่อมานะครับ มาสังเกตที่เส้นเกศานะครับ เส้นผมขององค์ท่านนะครับ จะมีมิตินะครับ มีความคมชัดนะครับ ไม่เบลอนะครับ แยกเป็นเส้นๆนะครับ เป็นลอน ไม่ติดกันเป็นปื้นนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดโดยรวมนะครับ ใบหน้านะครับ มีความคมชัดนะครับ ดวงตานะครับ ริมฝีปากนะครับ เป็นธรรมชาติเลย มีความคมชัดนะครับ ในการแกะบล็อกพิมพ์ แว่นนะครับ อ่า เป็นสัน เป็นมิติออกมาเลยนะครับ เห็นชัดเลยถึงความเป็นสัน เป็นมิติออกมา หูแว่นนะครับ ขาแว่นนะครับ ที่ชนใบหูนะครับ มีความคมชัดเป็นแท่งเลย มีลักษณะปลายแหลมนะครับ คมชน บริเวณใบหูขององค์ท่านนะครับ บริเวณคิ้วนะครับ มีความคมชัดนะครับ เป็นเส้น รายละเอียดความคมชัด ดวงตานะครับ จุดสังเกตหนึ่งจุดนะครับ ให้สังเกตที่บริเวณ นี้นะครับ ขาแว่นนะครับ หูแว่น ด้านขวา ของเหรียญนะครับ จะมีความคมชัดเป็นแท่งนะครับ บริเวณปลายมีความแหลมคมนะครับ เป็นสัน มีมิตินะครับ มีความแหลมคม คมๆเลยนะครับ นี่นะครับ แหลมชน ชน ตรงพระเนตรเลยนะครับ นี่นะครับ มีความคมชัดนะครับ ให้สังเกตบริเวณนี้ให้ดีนะครับ เพราะถ้าถอดมาก็จะ ลักษณะความคมชัดก็จะไม่ได้ลักษณะนี้นะครับ เป็นการแกะบล็อกแล้วก็แรงปั๊มกระแทกนะครับ ที่ทำให้เป็นลักษณะนี้นะครับ มีความคมชัดใบหน้านะครับ เครื่องทรงนะครับ ชุด มีรายละเอียดนะครับ ในรายละเอียดมี ความคมชัดนะครับ เป็นมิติ ไม่ตื้นเบลอนะครับ ไม่ล้มนะครับ ชุดนะครับ พลิกดูตะแคงดูนะครับ มีความเป็นมิตินะครับ คมชัด ต่อมานะครับ ตัวหนังสือนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ จำฟอนต์ตัวหนังสือ แม่นๆนะครับ มีความเรียบร้อยนะครับ มีมิตินะครับ เป็นแท่ง เป็นแท่งและเป็นสันเลย พลิกดูตะแคงดูนะครับ เป็นมิติออกมาจากผิวเหรียญเลยนะครับ นี่เป็น เป็นสันคมชัดเลยนะครับ เป็นแท่งอ้วนๆนะครับ ไม่ล้มไม่เบลอนะครับ เป็นแท่งเลย ไม่เล็กนะครับ ตัวไม่ลีบไม่เล็กไม่บี้แบนนะครับ นี่นะครับ มีความคมชัด ต่อมานะครับพลิกดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ให้สังเกตที่หูเจาะนะครับ หูเจาะเป็นธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็มีเนื้อปิ้นเล็กน้อยนะครับ รูเจาะนะครับ ไม่ไม่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ต่อมานะครับ สังเกตลายกระหนกด้านหลังนะครับ มีความคมชัดนะครับ ไม่ตื้นเบอร์นะครับ มีการแยกสัดส่วนกันอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนที่เว้าลงไปนะครับ จะเป็นแอ่งลึกเลย ไม่ตื้นเบอร์นะครับ เนี่ยครับ เป็นแอ่งคมๆเลย ในร่องร่องร่องของลายกระหนกนะครับ มีความคมชัดนะครับ ลึกลงไปเป็นสันเลย พลิกดูตะแคงดูก็จะเห็นชัดเจนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ มีเส้นรัศมีของแรงปั๊มแรงกระแทกนะครับ ขอบเหรียญตั้งเป็นสัน เป็นธรรมชาติ มีความเรียบร้อยนะครับ เหรียญมีความเรียบร้อยมาก มีเส้นรัศมีแรงปั๊มแรงกระแทกนะครับ มาสังเกตที่ตาสัญลักษณ์นะครับ ตาสัญลักษณ์มีความคมชัดนะครับ รายละเอียดโดยรวมเป็นแท่งนะครับ แท่งและมีความคมนะครับ นี่นะครับ เส้นรัศมีพวกนี้ จะเป็นแท่งนะครับ มีความคมเป็นสัน ถ้าสังเกตส่องดูให้ลึก ให้ชัดๆนะครับ จะเห็นสันคมชัดเลยเป็นแท่ง ไม่ตื้นเบอร์นะครับ มีมิติในการแยกส่วนกันนะครับ ไม่ติดกันเป็นปื้นนะครับ คมชัดเลย พลิกดูตะแคงดู ปลายบริเวณปลายนะครับ จะมีความแหลม แหลมคมเลย นี่นะครับ เป็นสัน เป็นมิติเลย มีสัน นี่นะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ เป็นแท่ง ต่อมานะครับ ให้สังเกตที่บริเวณฉัตรนะครับ จะมีเส้น เส้นขีดนะครับ อยู่ใน ใน ในชั้นแต่ละชั้นของฉัตรนะครับ จะเป็นเส้นขีดที่มีความคมนะครับ จะต้องมีเส้นนี้ติดนะครับ ไม่เบลอนะครับ จะเห็นชัดเป็นเส้นเลย นี่นะครับ มีความคมชัด แต่ละชั้นที่แบ่งนะครับ มีความคมชัด เป็นขีดนะครับ ขีด ขีดใน ในบริเวณฐานฉัตรนะครับ มีเส้นที่ค่อนข้างคมชัดเป็นมิติเลย และฉัตรแต่ละ ละชั้นนะครับ มีความคมชัดนะครับ ไล่ลำดับกันงดงามนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือคมชัดสวยนะครับ เส้นกระแสเหรียญนะครับแรงปั๊มกระแทกขอบเหรียญมีเส้นเป็นธรรมชาตินะครับเส้นขอบเหรียญ ลักษณะการปิ้นนะครับ ต่อมานะครับให้สังเกตด้านล่างนะครับ ตัวหนังสือนะครับด้านล่างนะครับพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบหกรอบห้าธันวา สองห้าสี่สองนะครับ ตัวหนังสือตรงบริเวณนี้นะครับให้สังเกตนะครับจะมีความเล็กนะครับ ซึ่งถูกอัดบีบอยู่ใน ริบบิ้นนี้นะครับ แต่ตัวหนังสือไม่เบลอนะครับยังมีความคมชัด และอ่านออกนะครับ ถ้าของเก๊ส่วนใหญ่จะเบลอบี้แบนไปเลยนะครับและอ่านไม่ออกนะครับ นี่นะครับยังเห็นความคมชัดนะครับแม้จะเป็นฟอนต์ตัวหนังสือที่มีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับยังดู ได้ชัดเจนนะครับเวลาตีกล้องนะครับรายละเอียดยังครบถ้วนนะครับ นี่นะครับขอบเหรียญนะครับนี่ บริเวณนี้นะครับปลายนี้ จะเป็นมิตินะครับ เป็นร่องแอ่ง slope นะครับ ไม่มีรอยถอดพิมพ์นะครับ ถ้าเก๊นะครับขอบนี้จะมีการถอดลักษณะการถอดพิมพ์นะครับไม่ใช่การปั๊มนะครับ นี้โดยรวมนะครับคมชัดนะครับเป็นมิติมีเส้นรัศมีแรงปั๊มนะครับแม้จะด้านใน มาดูที่ขอบเหรียญกันนะครับ ขอบเหรียญนะครับ เป็นตัด บางร่องบางบางบางแถบนะครับก็จะเป็นการตัดขาดไปเลย อ่าบางจุดนะครับก็จะเป็นตัด ฉีกผิวมะระนะครับ แต่บริเวณขอบต้องบอกว่างานค่อนข้างเรียบร้อยนะครับเป็นงานละเอียดนะครับมีความเรียบร้อยนะครับแต่ฉีกผิวมะระก็จะค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับสัน ร่อง ร่องจุดต่างๆนะครับที่เป็นขอบเหรียญมีความคมคมชัดเรียบร้อยนะครับรายละเอียดการเก็บงาน โดยรวมประมาณนี้นะครับมีความคมชัด รายละเอียดโดยรวมไม่บวมไม่เบลอนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญดีนะครับ ที่จะใช้ติดตัวก็ได้หรือจะเก็บสะสมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญดีที่แนะนำนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ